สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้อีกแล้วนะคะ พบกันอีกแล้วเป็นวันพุธนะคะ ใส่เสื้อสีเขียวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแป๊บแป๊บเดียวก็จะสงกรานต์แล้วเนาะ ปีหนึ่งผ่านไปวันหนึ่งผ่านไปแป๊บแป๊บเดียวก็ผ่านไปเรื่อยๆแล้วเนาะคนเราทุกอย่างก็หมุนไปตามกาลเวลาไม่มีอะไรที่จะหยุดได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ก็เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ทุกวันนี้เราก็ไปเรื่อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องขาอย่างวันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเช่นเคย เรื่อยๆเหมือนหลังที่เราเคยพบกันตลอดนะคะ วันนี้วรดาก็จะมารีวิวสินค้าให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วงนี้ บอกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองไม่รู้เป็นยังแย่มากๆเลยนะคะ การค้าการขายเงียบเงียบทั้งจังหวัด ไม่ว่าจังหวัดอื่นๆ ชาวค้าขายก็บ่นไปทั่วหน้าเลยนะคะ มีแต่หนี้แต่สินมีแต่ภาระรายรับน้อยกว่ารายจ่ายนะคะ อย่างวรดาก็เช่นกันรายรับน้อยกว่ารายจ่ายสินค้าบางอย่าง เราที่เคยลงเราก็ไม่ลงนะคะ เพราะว่าบางทีมันขายไม่ได้ก็นอนต้นทุน ยิ่งตอนนี้จะเป็นช่วงสงกรานต์ก็ลงเสื้อผ้าสงกรานต์สีสันเยอะเยอะๆลงมาประชันกันนะคะ แล้วบางทีบางครั้งก็ขายไม่หมดนะคือต้นทุนนะคะ แต่วรดาก็พยายามเอาสินค้าที่เสมอตัวนะคะ ที่แบบว่าขายได้ทุกเทศกาลมาให้พ่อแม่พี่น้อง ทั้งราคาสูงและราคาจับต้องได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อย่างวันนี้วรดาก็จะมีสินค้ามารู้สึกสินค้าไม่เยอะแล้วนะคะ เพราะว่ากระเป๋าก็ไม่ได้ตัดเพิ่มนะคะ เพราะช่วงสงกรานต์ก็จะขายพวกเสื้อผ้าสงกรานต์เนาะเราก็จะเอามารวมกันให้ท่านนะคะ เป็น together ไปด้วยกันทั้งผ้าซิ่นและกระเป๋านะคะ ทั้งเป็นแพรวาและผ้าครามแท้นะคะ วรดาจะยกให้ท่านนะคะ ตอนนี้วรดาจะสตาร์ทก่อนคือเป็นผ้าซิ่นแพรวาหมักโคลนนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้เป็นแพรวาหมักโคลนนะคะ แพรวาหมักโคลนตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นแพรวาหมักโคลนอันนี้นะคะ หมักโคลนมาแบบนี้เราไม่ต้องไปอัดกาวอีกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจอยากใส่ก็ใส่เลยนะคะ ใส่ง่ายๆสบายๆนะคะ นี่ค่ะ แพรวาหมักโคลนแบบนี้นะคะ จริงๆตัวนี้ราคาเต็มขาย 499 นะคะ ช่วงนี้วรดายังมาจัดโปรให้ท่านอยู่นะคะ จัดโปรโปรแล้วโปรอีกนะคะ โปรแล้วโปรอีกนะคะ สินค้าของเราโปรแล้วโปรอีกนะคะ เหมือนเดิม 320 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ อันนี้หมักโคลนเรียบร้อยมีสายมัดนะคะ อันนี้ไม่มีกระดุมเกาะนะคะ วรดาจะยกให้ท่าน number 1นะคะ หากท่านใดสนใจทักมานะคะ สินค้าของเราตัวนี้มีเพิ่มค่ะ มีเพิ่มมาเรื่อยๆ แต่ลายมีเท่าที่วรดายกนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวสินค้ามาอีกวรดาก็จะมาเพิ่มเติมให้ท่านอีกนะคะ ตอนนี้เอาเท่าที่เรามีก่อนนะคะ 320 บาท อันนี้หมักโคลนมัดนะคะ มัดแบบนี้นะคะ number 1นะคะ โอเค วรดาก็สตาร์ทให้ท่านไปแล้วนะคะ มาอีกนะคะตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นลายเดียวกันแบบเดียวกัน แต่ตัวนี้เป็นเกาะนะคะ เป็นเกาะวรดาจะยกให้ท่าน number 2นะคะ ในหุ่นนี้ number 2แบบเดียวกันเลยนะคะ แต่เป็นเกาะนะคะ เป็นเกาะนะคะ เกาะเอวให้ท่าน 320 บาทเหมือนกันนะคะลดพิเศษ number 2นะคะ โอเคมา number 3นะคะ ตัวนี้เป็นเกาะนะคะ เป็นเกาะเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกาะหมักโคนนะคะ ให้ท่าน 320 บาทเช่นกัน อยากเอาหลายผืนก็ได้นะคะ พวกนี้นะคะ เพิ่มเติมได้นะคะ 320 บาทนะคะ สินค้าของเราทุกอย่างมีกิ่ง พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเอาหลายตัวก็ได้นะคะ ไปใส่สงกรานต์สวยๆนะคะ อันนี้ใส่เป็น tag team ก็ได้นะคะ ผ้าซิ่นยังมีเพิ่มเติมนะคะ แต่กระเป๋าไม่มีเพิ่มเติมนะคะ แล้วอันนี้เป็นสีครามนะคะ สีครามลายดอกพิกุลใส่ดีสวยงาม อันนี้เป็นหมักโคนเหมือนกันนะคะ 320 บาทนะคะ 320 บาทนะคะ number 4เราแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ 320 บาทนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็มาอีกนะคะ ตัวนี้เป็นลิซ่านะคะลิซ่าลายใหม่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะลิซ่าลายใหม่สีครามหมักโคนนะคะ เราก็ให้ท่าน 320 เช่นกัน ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีกิ่งพร้อมขาย มีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ส่งถึงหน้าบ้านทุกชิ้นทุกอันท่านไม่ต้องกังวลนะคะ อันนี้เป็นลิซ่าเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นอัดกาวมาแล้วนะคะ อัดกาวเรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่าบางอันวรดาก็จะให้แม่ท่านอัดกาวมาเห็นไหมคะ อัดกาวเรียบร้อยตัวนี้นะคะ จาก5ก็9เรายังจัดโปรให้ท่านอยู่ 390 นะคะ อัดกาวเรียบร้อยเป็นเกาะนะคะ ตัวนี้ number 6นะคะ วรดาก็ให้ท่านพิเศษนะคะ 390 ตัวนี้เป็นอัดกาวเรียบร้อยเลยนะคะ เราไม่ต้องไปอัดกาวอีกนะคะ 390 แค่นั้นเองนะคะ แล้วเราจะมาต่อเป็นกระเป๋าเลยนะคะ มีเท่านี้นะคะ ช่วงนี้มีเท่าในคลิปนี้เท่านั้น สินค้าตัวนี้ยังให้ท่านราคาเดิม 159 นะคะ 159 number 7นะคะ number 7นะคะ กระเป๋า number 7นะคะ number 7นะคะ กระเป๋านะคะ โอเค มาอีกนะคะ โอเค เดี๋ยววรดาสตาร์ทใหม่เลยนะคะ number 1นะคะ กระเป๋าเริ่มสตาร์ทกระเป๋านะคะ number 1นะคะ number 59 บาทให้ราคาเดิมนะคะ ค่าส่งก็ 50 บาทนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ก็ 30 บาทนะคะ โอเค มาใบที่ 2 นี่นะคะ เพราะสินค้าตัวนี้มีอยู่ทั้งหมดไม่กี่ใบขอให้ท่านดูนะคะ นี้ number 2 159 บาทเช่นกันนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ เต็มที่ให้เลย 159 บาทนะคะ มาอีกใบนี้ก็สวยมีกระเป๋าน้อยน่ารักเช่นกัน มีเท่าที่วรดายกในคลิปนี้นะคะ กระเป๋ายังไม่มาให้ท่านราคาพิเศษนะคะ159 บาทนะคะ159 บาทนะคะโอเค แล้วเรามี2ใบนี้นะคะ2ใบนี้ราคาเดียวกันแต่2ใบนี้จะมี2ล็อกแบบนี้นะคะมี2ล็อก2ช่องนะคะนี่ค่ะกว้างลึกนะคะกว้างลึกลงไปนะคะข้างในก็จะมีกระเป๋าน้อยข้างเหมือนกันนะคะนี่ค่ะมี FC ถามวรดาว่ามีกระเป๋าน้อยไหมมีค่ะ นะคะนี่ตรวจดูก่อนนะคะ โอ้เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ อันนี้มี2ช่องแบบนี้แต่ไม่มีกระเป๋าน้อยอีกนะคะไม่มีกระเป๋าน้อยอีกนะคะเราก็ให้ท่านนะคะ159 บาทเหมือนกันนะคะเอาง่ายๆ150 บาทเอาจริงๆต้นทุนมาเท่ากันเอาแบ่งปัน150 บาทมี2ใบ number 4นะคะท่านใดสนใจทักมาเลยอันนี้2ช่องนะคะให้ท่าน150 บาทนะคะท่านรับใบคามหรือใบแดงนะคะมีอยู่2ใบเอายกแบบนี้นะคะ number 4ใบที่1นะคะใบนี้150 บาทใบที่2ใบนี้นะคะ150 บาทนะคะแบ่งปันไปเลย2ช่องนะคะพิเศษสุดๆแบบนี้นะคะโอเคแล้วกระเป๋าตัวนี้เราก็ยังเหลือใบเดียวนะคะ กระเป๋าเป้นะคะจริงๆกระเป๋าเป้ตัวนี้ขายอยู่399เราขายให้ท่านราคาเดิม220 บาทนะคะมีใบเดียวนะคะมีใบเดียวนะคะท่านใดสนใจรีบทักมานะคะมีใบเดียว220 บาทนะคะโอเคนะคะ แล้วตัวนี้กระเป๋าใหญ่นะคะ เราก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะอันนี้ก็มีใบเดียวนะคะสินค้าทั้งหมดขายไปแล้วนะคะมีใบเดียวยังไม่มาเพิ่มเติมให้ท่าน220 บาทเช่นกันนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number 6 220 บาทหน้าหลังลายเดียวกันนะคะโอเคอันนี้คือกระเป๋านะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อกระเป๋าแบบเดียวกันนี้นะคะ กระเป๋าสายยาวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาจะ กระเป๋าสายยาวตัวนี้สะพายง่ายๆนะคะว่าเราจะยกให้ท่านมีไม่กี่ใบนะคะจริงๆกระเป๋าตัวนี้ขาย159หรือ129วันนี้วรดามาแบ่งปันให้ท่านสุดๆเหมือนกันนะคะเต็มที่ให้เลยนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ใบละ100นะคะปรับให้ท่านใบละ100 บาทนะคะอันไหนปรับได้เราก็ปรับให้ใบละ100 บาทนะคะ number 7นะคะท่านใดสนใจทักมานะคะ โอเคมีอยู่3ใบนะคะอันนี้ลายดอกพิกุลนะคะเราก็ให้ท่านเหมือนกันนะคะ100เดียวนะคะ number 8นะคะ100เดียวดูด้านหลังแบบนี้นะคะ โอเคอันนี้ number 9นะคะ เราก็ให้ท่านแบ่งปันปรับให้เลยนะคะ100เดียวนะคะแบ่งปัน number 9 100เดียวนะคะ ด้านหลังแบบนี้นะคะโอเคนะคะเราก็ให้ท่านพิเศษเลยนะคะรุ่นนี้เหลืออยู่3ใบนะคะ แล้วเรามารุ่นนี้นะคะ รุ่นเล็กนะคะ อันนี้จริงๆ 79วรดายกอยู่ 59 วันนี้ขอยกเหมือนกันนะคะ 50 บาทแบ่งปันท่านนะคะ number 10 นะคะขอให้ท่านรับ ไปนะคะ number 10 ยกเป็นใบที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ใบละ 50 บาทนะคะ ใบที่ 1 เป็นแบบนี้นะคะ โอเค ใบที่ 2 นะคะ เป็นแบบนี้ number 10 50 บาทนะคะ ใบที่ 2 นะคะ อันนี้ใบที่ 3 นะคะ ยกขึ้นฟังราคาแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะคะ 50 บาทนะคะ โอเคนะคะ นี่ค่ะ ใบที่ 4 นะคะ ตัวนี้นะคะ 50 บาทแบ่งปันไปเลยนะคะ สุดๆเลยนะคะ โอเค อันนี้เป็นผ้าแพรวานะคะ หมดเพียงเท่านี้นะคะ ผ้าแพรวานะคะ ต่อมานี่เป็นผ้าคามแท้เลยนะคะ เป็นผ้าคามแท้สกลนคร แต่เหลือไม่เยอะนะคะ เหลืออย่างละใบสองใบวรดาจะยกให้ท่านนะคะ อันนี้ number 11 นะคะ มีอยู่ 3 ใบ ท่านดูนะคะว่าท่านจะรับใบไหนราคา 229 วรดายังให้ท่านอยู่ราคาเดิม 150 บาทนะคะ number 11 นะคะ number 11 ใบที่ 1 คือใบนี้นะคะ ใบที่ 1 คือใบนี้นะคะ โอเค number 11 ใบที่ 2 คือใบนี้นะคะ ใบที่ 2 นะคะ number 11 ใบที่ 3 คือใบนี้นะคะ ท่านใดรับใบ 1 ใบ 2 ใบ 3 ทักมานะคะ number 12 นะคะ โอเคนะคะ เมื่อสักครู่นี่เป็น number 11 ต่อมาก็เป็น number 12 นะคะ อันนี้ number 12 นะคะ เป็นย่ามผ้าคามแท้เหมือนกัน 229 เราก็ให้ท่านเพียง 150 number 12 มีอยู่ 2 ใบนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เราต้องดูแบบนี้นะคะ ชัดเจนนะคะ โอเคนะคะ number 12 ใบที่ 1 ตัวนี้นะคะ ใบที่ 1 ที่วรดายกนะคะ อันนี้ใบที่ 2 นะคะ ท่านเอาใบไหนก็โอเคนะคะ อันนี้เป็นผ้าคามแท้ทอมือสกลนครนะคะ โอเค ต่อมาเราจะมายกกระเป๋า number 13 คือตุ๊กตานะคะ ช่างทึ่งเอามาส่งวรดา 10 ใบ แต่พอดีมีคนมาซื้อ อันนี้ไปเมืองนอกไปฝากลูกหลานนะคะเลยเหลืออยู่ในนี้ มีอยู่ 1 2 3 5 ใบนะคะวรดาจะยก number 13 มีอยู่ 5 ใบท่านฟังนะคะ ว่าท่านจะเอาใบที่เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 มี 5 ใบนะคะวรดาให้ท่าน 150 บาทนะคะ โอเค ยกเลยนะคะ ใบที่ 1 คือใบนี้นะคะ number 15 นะคะ ใบที่ 2นี่นะคะ ดูหน้าหลังแบบนี้นะคะ ใบที่ 2 นะคะ ใบที่ 3 หน้าหลังแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ ใบที่ 4 หน้าหลังแบบนี้นะคะ ละหลังตัวนี้เป็น สายฝนโอเค ใบที่ 5 แบบนี้นะคะ ลาย S นะคะนี่ค่ะ หน้าหลังเป็นแบบนี้นะคะ โอเค number 13 มีอยู่ 5 ใบนะคะ ท่านต้องการใบ 1 2 3 4 5 นะคะ อันนี้คือ number 13 ให้ท่านใบละ 150 บาทเท่านั้นเองนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านต้องการใบไหนสินค้าอะไรทักทายมานะคะ ช่วงนี้เงินทองหายากมาก ๆ เลยนะคะ พอขายก็ขายไปนะคะวรดาบางครั้งก็แทบไม่ได้กำไรแต่ขายเอาเงินมาหมุนนะคะ เอาเงินมากินมาใช้นะคะ ใช้จ่ายทุกทุกวันนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะที่เข้ามาซื้อเข้ามาชมอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ สินค้าท่านชอบแบบไหนทักมาจากเบอร์โทร0985142596 ถ้าช่วงบ่ายท่านโทรมาวรดาอาจจะนอนหลับหรือปิดเสียงโทรศัพท์หรือไปสวนตอนค่ำก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอให้ท่านโทรมาอีกย้ำมาอีกนะคะ1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มได้ตลอดเวลาเลยนะคะ วรดายังไม่นอนนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ